สวัสดีที่สู้ผู้สุขคนครับผม ก็ได้เดินทางมาหอดวัดปู่สว่างเนาะพี่น้องติดตามแนวทางของปู่สว่าง กันต่อเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ก็ถามกันเขามาหลาย เลขของปู่นั่น เข้ามาสองงวดติดๆเนาะพี่น้องเนาะ กับงวดวันที่ งวดวันที่สิบหก มีนาก็เข้า หนึ่งเมษาก็เข้า บาทนี้งวดวันที่สิบหกเมษาบัดบ่เขาเนาะพี่น้องหลุดเข้าตะเลขวิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เลขวิ่งของปูเขาเขาที่สองเนี่ย อันนี้คือหลักฐานของเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เลขวิ่งเขาอยู่พี่น้องเลขวิ่งเขาสอง เบิ่งปูเน้นให้ ห้าเก้าแล้วก็สองเจ็ด ถือ หลักมัดเนาะพี่น้องเนาะแต่บ่เขา ตรงนี้มีแต่ เก้าแปด เก้าเจ็ด แล้วก็เป็นตัวเน้นก็หาหาเก้า สองหาเลขวัดออกสองเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะเอาเลขวิ่งเขาอยู่พี่น้อง เลขวิ่งปูเขาสองอยู่ เอฟ ซี ก็ถามกันเขามาหลายอยู่พี่น้อง
เก้าเก้า
<laughs> แต่ว่าแต่ว่าปูให้เน้นหาเก้าเก้าหาเนาะโอ้ย ไปออกแปดอัน ห้า
ห้าเก้า
บาทนี้ตัวเน้นสองเจ็ดอ้วนสองห้าบัดไปออกสองเจ็ด
ว่า เก้ามัน เก้ากับสองเนาะมัน มันเนาะให้ เดี๋ยว เก้าว่าเข้าว่าเข้า
ปูกระเบียงศาลากระเจ้าเม็ดเท่าใดละปูน
น้ำละร้อยห้าสิบ
โอ้ตารางเม็ดละร้อยห้าสิบพุ่นน่ะ โอ้ย แพงอยู่ดินี่แพงกว่าบ้านผมอยู่ตัวนี้ บ้านผมเม็ดละร้อยหนึ่ง
ได้
โอ้เม็ดละร้อยโอ้เม็ดละร้อยห้าสิบโอ้ โอ้แสดงว่าได้ดีอยู่ตัวนี้ บ้านผมเม็ดละร้อยเองได้ปู โอ้โอ้บ่แม่นหน่อยๆมันบ่แม่นหน่อยๆ จัก
สองร้อยแปดสิบเป็นตัว
อันจักตารางเม็ดละปูน
มัน สองร้อยกว่าบ่
ปาดสองร้อยกว่าตารางเมตร ตารางเมตรละร้อยห้าสิบ โอ้คนปูได้ดีตัวนี้ บ้านผมเม็ดละร้อย แต่ว่าเลขยังมาหลักเก่าอยู่ที่ปู
อืม ห้าเจ็ดเก้าห้า เอาเถอะ สามกับหกงวดเนี่ย
โอ้
อืม
โอ้เรียก อันวิ่งเนาะปูเนาะสามกับหก
อืม
อืมวิ่ง
สามกับหก ตัวตัวนั้น โอ้กันจับนั่นมันจับใส่หน่อยพ้นนะเมื่อกี้ ออก <coughs> เรียนเกิดพออยู่เจ็ดสองสองเจ็ดบ่ออกโดนแล้วมันแม่นโอ้
อืม
บักห้าก็มาอยู่ว่ามันสองหารบ่แม่น
<laughs> โอ้ย
แม่นสองเจ็ด
ปูเอ้ย ผมก็โยนใส่แต่สองห้า
มาว่ามันบักห้าบักห้าสองที่มา
โอ้ ครับ
<coughs> กับห้าเก้าเก้าห้า
ครับเอาปูอันสามกับสามกับหกนี่ปูเน้นตัวใดปู
อืม
ปูมักตัวใด
สองหกมาบักหกนี่แล้วค่อย
โอ้ปูมักหก
อืม แล้วสิมาตัวนั่นบ่ตัวมักบ่มาบ่มาตัวรองบ่ แต่เด่นทั้งตัวแล้ววะแต่ว่า
ครับมันก็มาได้
อืม ออกเลขพี่เลขน้องอีกแล้วงวดนี้
โอ้ปู
เนาะ
ครับ ส่วนมากมันอยากมาแต่เรียกพี่เรียกน้องนี่แหละมันมากมันขยันมาก
อืม นี่ โอ้คุณสามกับนี่แล้วเอาตัวเก้านี่แหล้วเลขสาม
อาสามยังปู
อืม พวกสาม สี่สามสองเป็นสี่แล้วเลขพี่เลขน้องนี่ไปเลยอืม
โอ้ สาม สามสี่ สามสอง
สองสามสามสองนี่แหละ เลขงวดนี่จับยากไว้ตู้
ครับ
อืม
เอาแต่
หมกสามก็จับได้ เท่านั้นเนี่ยหมกสาม
โอ้ขั้นติดสาม
อืมอืม
ขั้นติดสามก็มีสามสี่สามสอง
อืมเท่านั้นมันบ่เป็นแต่จับเลย
โอ้บ่ขั้นนะก็ ถ้าพี่น้องมีตัวดีก็หาใส่เอาเนาะปูเนาะ
อืม
หาใส่หามาติดสามกับหกได้
เออหกก็นั่นแหละเออ
เพราะว่าเลขวิ่งเพราะว่าเลขวิ่งปูก็เจ๊งแหม
เลขพี่เลขน้องงวดนี่ เลขมันต้องบอกแบบนี้แหละ
ครับ
หกห้าหกเจ็ดอืม
โอ้หก
อืม
หกหกห้า
อืม
หกหกเจ็ด
มันอยากออก ที่ยากตัวงวดนี้มีเลขเท่านี้ละ
สี่คู่เนาะปูเนาะ
อืมอืมบ่
ไม่เลข
บ่
สี่คู่ไม่เลขพี่เลขน้อง
อืมบ่มีตัวจับบ่มีตัวนั่นเลย
อืม ถ้าพี่น้องมีตัวดีตัวเด็ดก็หามาใส่สามกับหกเอา
เลขเท่านี้อืม
สี่คู่สี่หางนี่
อืม มีแต่เลขพี่เลขน้องงวดนี่
อืมครับ แต่ว่าปูนี่มักทั้งสามทั้งหกมันบ่นี่
เออ
มักทั้งสามทั้งหก
อืม
อืม
คือว่าเลข มัก ทีเดียว หกห้าห้าหกปีแล้วมัก
โอ้ตัวปูมัก
อืม
โอ้ปูมักหาหกหกห้าหกหกห้า
อืมกูอยากใส่ก็ใส่อีกอืมมีเท่านั้นเลข มันเป็นแต่
อืม
ซื้อว่าว่าเพิ่นเป็นแต่ซื้อวะ
โอ้ว่าเพื่อนเป็นแต่ซื้อคือ
อืมมีเท่านี้อืม
ก็คือหกคือหกห้าห้าหกเนาะปูเนาะ
หาเอาเก็บไปเส้นละเท่านั้น
ครับ
หกอื่นก็บ่คือ
อืม
เลขสามก็
เอาพอหลายคู่
เออ
ปูก็สำหรับผู้ทุนหน่อยก็
อืม
หาได้ลอตเตอรี่พี่น้อง เลขบ่หลายปูเลขบ่หลายคู่เนาะปูเนาะ
บ่บ่งวดนี้บ่หลาย
งวดนี้บ่หลาย
มันจะมันเลขยาก
ครับเอาพี่น้องเฮามักชอบตัวใดก็หาลอตเตอรี่กัน ปูให้วิ่งสามกับหกปูมักหก
อืมเรียกเอาสามกับหก
ครับเรียกเอาถ้ามักเนาะปูเนาะ
มาพอกันกันอืม
ต้องมีตัวมาล่ะผมก็มั่นใจผมก็มักอยู่
อืม
สามกับหก
อืม
แต่ว่าส่วนตัวผมผมมักหกหนึ่งพุ่นนะ
บ่
ถ้ามีตัวดีก็หามาใส่เอาเนาะปูเนาะ
หาใส่เอา
หามาใส่เอา
บ่หาใส่เอาแม่นก็ได้
หากับหกนะแต่ว่าปูจับคู่ให้ก็มีแต่
มันเป็นจังซี่
ครับสามสี่สามสอง
อืม
ก็หกห้าแล้วก็หกเจ็ดบนล่างไปกลับแต่ว่าส่วนตัวปูมักคือมักเลขพี่เลขน้องหกกับหาเนาะปูเนาะ
อืม
มีตัวดีก็หามาใส่หกกับสามได้เนาะปูเนาะ
สามสี่ตัวเด่น
อ๋อ
สามสองว่าปานใดดอกงวดนี่
ครับ
คันแม่นคันแม่นบอกสามมาวะ
คันมันสามมาคือสามสี่
อืม สามสี่สี่สามนี่ล่ะ
อืมเอาเลขบ่หลายคู่เลขสี่คู่สี่หางหนึ่ง
เท่านี้เลข
ครับ
มันซื้อมาแต่ใดก็สั่ง
นี่เลยครับ เอา พี่น้องเข้ากับแคปหน้าจอแล้วมักชอบอะไรก็หาลอตเตอรี่กันการนมัสการครับผมเอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
สามกับหกว่ามันนั่นแหละล่ะ
โอ้สามปูมั่นใจสามกับหกแค่จังได้กับมาเนาะปูเนาะ
ว่า